ไอ้เพ้ว ไอ้เพ้ว ไอ้เพ้ว
เพื่อนรักคนอ้วน <laughs> เข้าทางกูละ เราก็รักเจ้าของเหมือนกันนะ <laughs> พูดน่ะ เจ้าของ เจ้าของ เอาอีกเสย <laughs> รักนะตัวเอง เจ็บ โอ้ย
เฮ็ดหยังเนี่ย
เตะมันตายอยู่ มาจาดกูยังไงนี่
เฮ็ดหยัง
คุยผู้สาวอยู่เอา
สาวใดอีก
นั่นผู้สาวไอ้มื้อแลง
นัดผู้สาว
อือ
สิไปไส
บำบัด ปะร้านผับบำบัดหน้าซิวๆ พังโคนมื้อแลง
บำบัด หน้าซิวๆ
แม่น ไปหาเจ๊ตักนมไง
นัดไปแล้วไป
แม่นแล้ว เจ้าซักผ้าข่อยละไป
ผ้ายังนะครับ
ฮะ
ยัง
เอ้ย สิ 4 โมงแลงแล้วไปซักทำไม
เอ้า ก็บ่ฮู้แล้วว่ามื้อแลงอ้ายนัดสาวไว้เนาะ
ไปนัดไว้แล้วเร็วๆเครื่องซักผ้ายังตายอยู่
ฮะ ไปซักผ้า
ไป
ที่ยองมือแล้วบัดเนี่ย
ยองกับยองตัวนั้นมันเครื่องของตายไหม
โอ้ย
เดี๋ยวมื้อแลงเราไปหาเธอนะ เจอกันมื้อแลง
<laughs> โอ้ย จะไปหาผู้สาวก็ใส่เฮาซักผ้า ใส่ได้ใส่ดี เป็นยากเฮา โอ้ย เฮาบ่ได้ซักนำ ใส่นำก็ซักจะใส่อย่างเดียว บ่ได้ใส่ก็ได้ซักนำ โอ้ พุ่นนะ เพิ่น โอ้ นอนสำบายปานหมา บัดเฮานะ ใส่ได้ใส่ดี น้องนุ่งก็บ่เว้น ใส่เข้าไป อ้ายยังมาใส่แต่เนาะ ใส่โพดโพ ซักก็แม่นเฮา ยากแต่เฮาผู้เดียว ใส่อย่างเดียว พุ่นน่ะ เพิ่นนอนหลับสำบายปานหมา นอนหลับสำบายปานหมา ไอ้เพ้ว ไอ้เพ้ว ซักแล้วละผ้าเนี่ย
ฮะ
ซักแล้วผ้า แล้วเนี่ย เฮ็ดจังได๋วะเนี่ย
เอาไปตากติเรา สิมาถ่ายยังแดดมันสิเบิดก้อนแหม
เอาไปตาก
เออ เอาไปตาก โอ้ย บ่รู้เรื่องอิหยังเว้ย เดี๋ยวก่อนจะมานอน
เอาไปตาก ค่ารถก็บ่มี ไปจังได๋เนาะ ซักก็แม่นกู ตากก็ยังให้ไปกูอีก ให้กูไปตากไกลโพด บาดนี้ เงินแฮงบ่มี จะสิไปจังใดบาดตาก เพราะว่ากูละเงิดอ้ายชายกูหลาย ไปตาก ไปตากไกลโพด จังหวัดตากพุ้นแหม โอ้ ค่ารถก็บ่มี ยามใดล่ะมันสิฮอดนี่ โอ้ กูซังอ้ายกูเด้ โอ้ ก็สิย่างแนวนี่ เดือนหนึ่งก็บ่ฮอดหรอกจังหวัดตากนะ เออ อย่าเพิ่ง กลับไปขอเงินเราดีกว่า ไอ้เพ้ว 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 ไอ้เพ้ว
โอ้ย แม่นหยังเรา
ขอเงินนะ
ขอเงินไปหยัง
ฮะ ไปจังหวัดตาก
สิแล่นเป็นตาหยังอีก จังหวัดตากกันนี่ พาไปเที่ยวหาผู้สาวมื้อแลงนี่ ห่วย
เร็วๆ ขอเงินไปจังหวัดตากเร็ว
โอ้ย มึงสิไปหยัง
เอาผ้าไปจังหวัดตากนี่
ฮะ
เอาผ้าไปจังหวัดตาก
แม่นหยังเกาะ
เดี๋ยวผ้าไปจังหวัดตากให้อ้ายเนี่ย ผ้า
เอาผ้าไปจังหวัดตาก เอาไปจังหวัดตาก
เอา อ้ายว่าไปตาก ผมก็เข้าใจว่าจังหวัดตาก
กูใส่มึงเอาผ้าไปตาก มื้อแลงเผื่อไปตากแดด ตากแดดนี่ไม่แห้งคนละผากมึง
เอา มันไปจังหวัดตากบ่
เอาผ้าไปตากแดด มันสิบ่ทันมื้อแลง
เอาก็ว่าให้มันสุดเนี่ยว่าเอาผ้าไปตาก ให้เข้าใจว่าไปจังหวัดตาก
บ่แห้งง่ายหรอกชุดกูนี่ บ่แห้งง่ายหรอกชุดกูนี่ ฮะ ฮะ เอาไปตากแดดนี่ เอาไปตากแดด บ่แม่นไปจังหวัดตาก
เอาไปตากแดด
เออ
อ้าว บ่แม่นเอาไปจังหวัดตากบ่
ยังบ่ได้เขา ยังบ่เคยได้หนังสือ แห้งง่ายบ่ มาสุดกูบาดนี่ แห้งง่ายบ่นี่
มันเปื้อนเบิดก็สิได้ไปซักใหม่แล้ว
มื้อแลงบ่ต้องใส่หยังไปเลย เออ ผู้สาวมาหากูอยู่เฮือนโลด จบ
เอาจังซั่นได้บ่
เออ มันจะบ่ได้ยาก
เขาจะบ่ได้ไปตาก จังหวัดตากแม่นบ่
เอาไปซักก็บ่แล้ว ไปตากแดดหั่น
เอาซักก็ไปตากแดด เออ ว่าจังซี่มันคือจบเลยแหม
มึงได้เข้าหนังสือบ่นี่
ฮะ เข้าอยู่ เข้าแล้วก็ออก บ่จบ ซักใหม่ดอก กูเลยนึกอายกู
เอาผ้าไปตาก โอ้ กูก็ใส่เอาผ้าไปตาก กูบ่ได้ว่ามึงไปจังหวัดตากใช่ไหม มึงว่าเข้าหนังสือจะบ่ปอง มื้อวานก็กูกินเงี้ยว มื้อนี้ก็เอาผ้าไปตาก พ่อมึงพาไปจังหวัดตาก บ่ได้ไปตากผ้าซะก็ได้ ตากซะแดดดีไหม เอ้ย โอ้ย เจ้าพี่น้อง มึงสัวคักเนาะ
ที่หน้าที่หลังก็ว่ามันชัดเจนแหน่ว่าไปตาก ไปตากให้ ว่ามันเป็นจังหวัดตาก ค่ารถก็แฮงบ่มี โอ้ นายอ้ายกูเอ้ย ตากหม่องนี่ละ อื้อ ง่ายๆ โลด อื้อ ซักแล้วยังหามาตาก สิบ่แห้งบ่ทันมื้อแลง นัดกันนัดผู้สาวไว้มื้อนี้ อื้อ ตากแล้ว แห้งให้มันทันเด้อมื้อแลงเด้อ มื้อแลงเพิ่นสินัดผู้สาวไว้ ไปอาบน้ำก่อนบัดนี้